ก็เตรียมเครื่องเสียงไว้นะครับ เพราะว่าอีกหน่อยคนในหมู่บ้านก็จะมาร่วมทำบุญ แล้วคณะผู้นำก็จะมาใช้เครื่องเสียงนะครับ
เอาอ่านนี่นะครับ อันนี้อ่านแล้วแล้วนะครับ
ตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มมาทำบุญกันแล้วนะครับ
ผิดนะครับ แต่ต้องรายชื่อนี่ก็สิแม่นของญาติๆ รายชื่อของญาติๆ พี่น้องของแม่น้อยแม่เจ็ดอะนะครับ ลูกหลานเพิ่นเขียนไว้นะครับ แล้วผู้หนึ่งเขียนผู้หนึ่งอ่านก็ธรรมดานะครับ
ที่บวชเป็นพระ มาบิณฑบาตโปรดเจ้า หากน้องเจ้าใจเข้า พี่ก็จะให้พร จากนี้วันนี้บุญมีไม่ถึง ขอลางางอนด้วยอาวรณ์รักซ้อนย้อนใจ
ดวงใจเหมือนคนบ้าใบ บอบอ ลุ่มหลง คำปอยอเฝ้ารอรักปรารถนา เหมือนโดนยาสั่งผีสางเข้าสิงอุลา ถึงเธอจะหลบหน้าตา ยังปรารถนาเธออยู่ ใครที่ไหน อย่ามาห้ามใจฉัน ฟ้าฝ่าฟ้าลั่น ก็ไม่หวั่นศัตรู รักฉันสักนิดสงสารสักหน่อยได้ไหมปะทู อยากหลอกต้ม เป็นหมูถึงมีศัตรูฉันก็สู้ตาย ขอบคุณครับที่ มีน้ำขาวมาให้ด้วย โอ้ขันบดีนมันก็บอพานนะอีพอเลย <laughs>
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำมีไรรวมวงกับเพื่อนรู้ใจสาสุขใดไม่ที่เปรียบปานรถรถบรันดีน้ำเจงสุดาของอารมณ์ลัง อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ก็ ยังเมาไม่พอเหมือนมรณาขอเรายิ้มยืนท่านสุนทรภู่ทิศบุรพา ยันยืนอยากบอกน้องคนอื่นล้วนเป็นที่ยืนการไม่อะไร แม้มรณาขอเรายิ้มยืนท่านสุนทรภู่ทิศบุรพายันยืน ของฉันยืนล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เม ไร แดดร่มลมพามานั่งชนเจ้าริมคลองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชื่นใจ นักร้องดนตรีกีตาร์รำคาญจะนำเราไป ทางนี้รำไรเลี้ยงดวงฤทัย สักหน่อยสุดา ไปเรื่อยๆกันแล้วกัน อันบางอันมีแต่เพลงเก่าเนาะ ตกสู่ไม่เคยตกสู่ยามเป็นโน แน่ นกเขาคอลายคันเสียงลงแช่แช่ นกเขาคอลายคันเสียงลงแช่แช่เขาคอยังเลี้ยงลูกแช่เสี่ยวไว้ เฮ็ดแนว ซื้อนกเขาสวยอายแน่นกเขาข้อแดงมันเลี้ยงแต่ซื้อไว้แน่ซื้อไว้แนวซื้อไว้แน่ซื้อไว้เฮ็ดแนว นั่นเอ้ยคันอยู่กันบ่มีคู่ให้ซื้อนกแน่เขาอายเอาไปขันบัดยามเหงา เดินยามเหงา สาวเอ้ยคันว่านกแน่เขาอายคันแต่สู้จนหอดคำคันแต่คำจนหอดแจ้งอย่านั่งงองนั่นนายแน่ นั่งงองนายแน่
ห้ามเพียงหนึ่งข้อ บอกน้องพ่ออย่าท้อเด้อ พ่อบอกคำนี้เสมอเมื่อ จำไว้ในอกเป็นมรดกแก่ชีวิตพ่อ บ่มีใส่ทองของคอแต่ห้ามทำห้ามท้อ ของใจ
ร้องบ่ได้ดอกเพลงใหม่อ่ะจะมาเทมือใส่ดอกกันเพลงเก่าเอิ้นผู้เฒ่ารถ
คงประจำ ไปไปจนมิดจิรี ทุกคนถึงย่ำยี หากอ้ายก็ยินดี สิหาวิธีบรรเทา นางคม นางเศร้า
ฮักเจ้ามาคำชิงใจ รักเปลี่ยนใจไหม
บ่คอยซึมเศร้า ฟังเสียงแม่อ่อนกินข้าว มันเอามาฮอดบ้านอาย เออมันบ่ตรงอีหลี นะ ยาน้อยนะครับเนาะ เครื่องเสียงดีมีคุณภาพนะครับมนต์ซาวด์นะครับเนาะ ติดต่อได้ทีมงานเครื่องเสียงถามใดก็รู้จักนะครับเราเป็นบ้านโนนสงวนนะครับนะติดต่อได้ หัวใจอายจมงมน้ำแต่ผู้ลังคนหากเจ้าเป็น เหยื่อโจรแล้วผู้ลังคนสิอยู่จังใด ให้นอนแข็งตกน้ำตาไหล ท่านบอกตรงจริงน้ำตาท่วมใจย้อนคิดฮอดไปฮอดผู้ลังคน จับแฟนขึ้นมาแล้วส่องเบิ่งหน้าเจ้าของที่สาวครับคุณแม่เดินทางปลอดภัยครับ ติดความเขา ที่ใจเปื่อเว้ากับเงาของ ตนจำปน เพชรจนห้องให้หูดไปกระโดนคิดฮอดหน้ามน โค เพชรน้ำตา แท้ๆไฟดับลง สองแสงโลกพง เห็นภาพของเธอเหล่านั้น โอ้ยใจสิขาดเขาพาเขาขึ้นสวรรค์ ผู้สิตายคือเฮาบ่ กอดกันเคลียร์คลอ คิดพ่อและสงสารจัง
หนุ่มๆคงยับอยู่ยี่เพพัง เฮานออยากห้องดังๆไปให้เขาฟัง มีแห้งโลดสู
แสดงว่าบ่เคยมีประสบการณ์เรื่องเครียดบ่พ่อ
เครียดบ่ได้ตัวมัน
เพลงนี้ต้องคนเครียดคนสูนนะครับจึงสิร้องได้
อันนี้บ่เครียดตัว
กลับมาเถิดทูลใจ ที่ให้ อภัย แม่ หน้ามน จะทุกข์ จำทน ลูกหนึ่งคน เจ้า อย่าพ้นหนีจากเลย
จบซ้ำใครอยู่จบไว้ คันมาจบ
โอ้
เลี้ยวได้ผม
โอ้ให้แท้
ไห้แท้ เพลงนี้คันว่าไห้ร้องบ่ม่วนนะครับต้องไห้ไปนับร้องไปนับ สำหรับพอรับด่วนนะครับนอกจากเพลงนี้เพลงฉายาประจำรุ่นแหละครับ
คนสังน้ำแน่ บ่บางกี่ยากี่เหล้า เชื่อเป็นเมื่อ มีแต่เมา เอาแต่มาเรื่องหมู และบ้านเมาเศร้า เมาเย็นบ้านใดมีงาน เขามีการกินเหล้า คอยก็ไป นั่งเฝ้า เมามัวไอ้คนเนียน ไผมาเคยกระตึกกินเหม็น ประเภทเราบ่ซื้อบ่เส้น ว่าได้เห็นขอกินบ่เศร้า เมาได้เมาดี เราได้กี่เป็นหลัง ลูกเมียก็บ่มี ก็ย้อนจังสี่ไผสิมาเอา นอกจากหมู่มาเกือบขี้เถ้า เมาอยู่ใต้ตารางบัดผู้แม่เฮาละเว้านำผู้เดียว ตาบ่แลเลี้ยวกะสังกะสังกะสัง ชีวิตเกิดมาอยู่ตามภาษาของคนห่าง
อย่าอยากให้มาได้จักหน่อย อย่าอยากมานี่บ่คือ
เขาว่าดอก
กลางโมงคอยเมีย
บ่ฮู้จักเล่นมาหนาพอ
กระทงเวลา แต่ในคืนนี้เมียพี่จึงหายไป
บ่หายหรอกครับ อยู่ได้เยอะนะ
ที่กับคนดีเอาไว้ ข้างอื่นที่ไหนจึงหายไปตลอด ให้พี่กลางมุงคอยเกอจะไปบำเรอเพื่อเสีย
ชีวิตนะครับเนาะ กันได้ยินเรื่องนี้อยู่ไส ฮู้จักเด้อครับเด้อ ว่าความซอยหมู่เก่าเขาอยู่บ่หัน
ผู้สาวเอิ้นอ้าย คือจะอายเจ้าเด้ลูกหลา เอิ้นกูก็ได้อยู่นะ เอิ้นข้าก็ได้ลาเอ้ย แต่ก่อนแต่หลัง เป็นหยังมันจังบ่รอ แต่น้อยกะเตี้ยมอตอ ดำคือตอบ่เอียงบ่ขาว เป็นหยังคือนุ่มซ้ำเขา ผู้ไกลเฮา แฮงเฮาแฮง ต่อไปก็ฮักสาวเฒ่า